สวัสดีครับ ก็พบกับช่อง NEWMAN Channel เช่นเคยนะครับ ก็วันนี้มาแต่เช้าเลย เจ็ดโมงเช้านะครับ มาดูแปลงผักที่ปลูกไว้นะครับ ก็เมื่อคืน ฝนตกน่าจะเกือบๆทั่วประเทศเนาะ เมื่อวานก็มีลมแรงพัดแรงอยู่นะครับ ก็เป็นห่วงต้นกล้าที่เพิ่งลงปลูกไว้นะครับ วันนี้ก็มาดูแต่เช้าเลยนะครับ เจ็ดโมงเช้า แต่ว่าทุกอย่างก็ยังคงปกติดีอยู่นะครับ รวมทั้งโรงเรือน เมื่อวานก็กังวลอยู่เหมือนกัน โรงเรือนจะไปซะหมดเปล่านะครับ ก็ยังอยู่เป็นปกตินะครับ ส่วนต้นสลัดที่ลงปลูกไว้ก็ยังอยู่ดีนะครับ อ่า นะครับ ยังอยู่ดีเลยนะครับผม เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนะครับ อ่า ต้น ต้นนี้ก็เริ่ม แปลงนี้ก็เริ่มโตแล้วนะครับ ลงแปลงแรกเลยนะครับผม เริ่มโตแล้วนะครับ แต่ว่าเมื่อวานฝนตกไม่ค่อยหนักนะครับ แต่ว่าตกนานอยู่พอสมควร แต่เป็นตกแบบหยิ่มๆปล่อยๆมากกว่านะครับ ก็ทำให้น้ำไม่ขังนะครับ น่าจะดีต่อผักสลัดของเราด้วยนะครับผม ตกแบบนี้นะครับ อ่า โอเค แต่ว่า เอ่อ เวลาฝนตกมันจะมีเศษพวกเศษดินนะครับ ติดพวกตามต้นผักสลัดนะครับ อ่า ก็ไปดูพี่ๆบางคนก็บอกว่าหลังจากฝนตกก็ให้รดน้ำล้างชะดินออกด้วยจากต้นผักสลัดของเรานะครับ มันจะมีเศษดินติดอยู่นะครับผม โอเค ก็อันนี้อายุผักสลัดของผมแปลงนี้น่าจะได้ประมาณ ยี่สิบ วันแล้วก็ผมก็ลงแปลง แล้วก็ได้อยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ประมาณเกือบๆหนึ่งเดือนแล้วนะครับ อ่า ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ช่วงหน้าร้อนเขาว่ามันจะโตช้านิดนึงนะครับผม อืม โอเค ก็ เอ่อ ดิน รู้สึกว่ามันจะเริ่มปรับสภาพดีขึ้นนะครับ ดินนะครับ หลังจากที่เรา รดน้ำ แล้วก็ ใส่ปุ๋ยน้ำหมักนะครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกเพิ่มเข้าไปนะครับ อันนี้ผมจะเติมพวก ปุ๋ยคอก ทุกๆเจ็ดวันนะครับ เจ็ดถึงสิบ วันนะครับ ปุ๋ยคอก แต่ว่าเติมจำนวนไม่เยอะนะครับผม แล้วก็ใส่พวก เอ่อ น้ำหมักปลา นะครับ น้ำหมัก ผลไม้นะครับ ก็ผสมกับน้ำเปล่า แล้วก็ฉีดให้มันทุกๆ ห้าถึงเจ็ด วันนะครับผม อ่า นะครับ อันนี้จะเป็นแปลงผัก อินทรีย์นะครับ ผมไม่ใช้สารเคมีเลย ไม่ใช้เลยนะครับผม ไม่ใช้เลยนะครับ สารเคมีไม่แตะเลยนะครับ ก็จะใช้จากพวกอินทรีย์วัตถุ เอ่อ ที่หาได้จากธรรมชาตินะครับ ก็เน้นแต่อินทรีย์ครับ โอเค ก็วันนี้มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูนะครับผม เดี๋ยวหลังจากนี้ผมก็จะรดน้ำให้ต้นกล้าสลัดผมแล้ว โอเคครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ